Bew pakorn Shop รับฟาร์ม map ต่างๆ Grow a Garden Toilet Tower Defense Hunty Zombie Fish It Garden Tower Defense Skibidi Tower Defense แล้วยังมี Robux แท้อีกด้วย รวดเร็วส่งไวหากใครสนใจเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปอัปเดตใหม่นะครับ ของ Anime Last Stand เนาะเป็นอัปเดตที่ เจ็ดสิบเก้า นะครับ นี่อัปเดตที่ เจ็ดสิบเก้า เป็น Christmas part หนึ่งนะครับ ซึ่งในอัปเดต log ที่เขาปล่อยมานะเขาบอกว่าอัปเดตเนี้ยเนี่ยเป็น Christmas part หนึ่งนั่นเองเนาะโดย Christmas part นี้นะครับจะมีอะไรเพิ่มมาบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะอย่างแรกนะครับจะมีตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับเป็นแบบ limited นะครับหกตัวละคร ซึ่งจะมีตัวประมาณนี้เนาะนั่นก็คือ Asta Yuno นั่นเองที่เป็นร่างฟอร์ม Evil เนาะซึ่งร่างนี้สามารถ EVO จากร่างเดิมได้ทุกคนนั่นก็คือร่างนี้นั่นเองเนาะก่อนหน้านี้ใครมีตัวนี้สามารถ EVO ขึ้นได้เลยนะครับใช้ Asta ตัวนี้นะครับหรือว่าจะเป็นยูโน่ก็ได้นะ อันนี้เดี๋ยวผมขอดูก่อนเนาะยูโน่เนี่ยก็อาจจะทำอาจจะ EVO ขึ้นได้เหมือนกันนะ นี่ EVO ได้เหมือนกันทุกคนแล้วแต่ทุกคนชอบเลยว่าชอบ EVO ตัวไหน ถ้าใครมีดาวตัวไหนตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยก็สามารถที่จะ EVO ได้เลยนะครับก็กลายเป็นร่างนี้ ส่วนของ EVO เนี่ยก็อยู่ในอีเวนต์คริสต์มาสเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งตัวละครที่เพิ่มมาอีกเนี่ยก็จะเป็นพวกตัวละครอย่างนี่นัตสึนะครับนัตสึร่าง N เนาะก็คือร่างสุดยอดนั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของคิสุเกะนะครับเออคิสุเกะเออจำชื่อไม่ได้คุณอุราฮาระไหมเอออุราฮาระคิสุเกะนะครับเออจากเรื่องของบลีชเนาะอ่ะก็สามารถที่จะเหมือนจะ EVO ขึ้นมาได้นะทุกคนเดี๋ยวผมขอดูให้นะอุราฮาระใช่ไหมคือผมเคยมีอยู่เป็นร่างนี้อ่าเป็นร่างเป็นอ่าพืชเนาะก็สามารถที่จะ EVO ขึ้นได้นะครับอ๋อนี่คือมันสามารถ EVO ขึ้นเป็นอีกร่างหนึ่งได้ ถ้าใครมีร่างเดิมเนี่ยก็ใช้ตัวใหม่แล้วก็ EVO ขึ้นเป็นร่างใหม่ได้นะครับเผื่อแบบถ้ามี buff ดาวมีกิจอะไรอย่างนี้เนาะยูกินะครับจากเรื่องจูจูสึไคเซนเนาะโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะเฮ้ยแต่ damage ดูเวอร์อะดูเวอร์มากเลย damage เริ่มต้น สี่แสนนะครับแต่ว่าการโจมเอ่อ cooldown การโจมตี สิบห้าท่าแสงเนาะอ่ะเรามาดูต่อมานะครับนั่นก็เป็นตัวละครอย่าง Silver Charlotte Requiem นะครับจากเรื่องโจโจ้เนาะนี่อันนี้จะเป็นตัวที่โดน Requiem แล้วก็กลายเป็นวิวัฒนาการเป็นร่างนี้เนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับเท่าที่ผมดูผ่านๆมานะต่อมาก็จะเป็นตัวละครอย่างนี่เลยนะครับเซนคูนั่นเองต้องแน่นอน ซึ่งเซนคูเนี่ยจะมีทั้งตัวธรรมดาแล้วก็มี shiny ด้วยเอออุ้ย shiny ก็ได้อยู่นะสวยส่วนวิธีการหาก็เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะผมว่าน่าจะหาจากคริสต์มาสอีเวนต์นะหรืออาจจะหาจากตัวนี้แคปซูลอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้หานะแต่จริงๆคิดว่าน่าจะหาได้จากแคปซูลนะดูลักษณะแล้วต่อมานะครับผมก็จะมี skin ใหม่ด้วยนะซึ่ง skin เนี่ยสามารถหาได้จากกล่องนะครับเราต้องไป craft กล่องกันก่อนเนาะ skin ที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นพวก godly สองตัวนะครับนั่นก็คือตัวโกคูนั่นเองแต่โกคูตอนนี้เหมือนจะยังไม่ rework มาเนาะก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะแต่สวยมากเลยอ่ะต่อมาก็จะเป็นตัวของเกียร์ Evil นะครับปกติจะมีเกียร์ห้าใช่ไหมอันนี้เป็นเกียร์ Evil นะเกียร์แบบร่างดำเนาะ ต่อมาก็จะเป็นตัวจากเรื่องอันนี้ skin เนาะจากเรื่องจากเกมเกมเอ่อเอ่อ Honkai Star Rail เนาะเออจากเรื่องนั้นนะครับ ซึ่งจำชื่อไม่ได้แล้วผมล่าสุดผมเลิกเล่นตอนตัวละครนี้เข้ามาพอดี <laughs> โอ้แต่สวยนะสวยสวย แล้วต่อมาก็จะเป็นซุยเอ่อซุยฟงนั่นเองเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึง game mode ใหม่ที่เข้ามานะครับ นั่นก็คือ game mode อย่างคริสต์มาสนั่นเอง Christmas event เนี่ยมีอะไรกันบ้างเนาะก็จะมี Limited Shiny มี Special กล่องกล่อง Special อะไรอย่างนี้นะครับ มี shop มีอีเวนต์อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า Christmas event เนี่ยก็ตามนี้เลยทุกคนก็จะเป็นนี่ game mode ใหม่นะครับ จะมีแบบ Infinite กับแบบด่าน แต่ผมแนะนำว่าถ้าอยาก AFK ให้แนะนำเป็นด่านแล้วกันเนาะแล้วก็ฝั่งเนี้ยตรงขวามือจะมีให้เลือกระดับความยากนะครับ ตั้งแต่ easy normal hard nightmare แล้วก็ purgatory นะครับ พอเราเลือกระดับได้แล้วเนี่ย เราก็ต้องมาเลือก modify ตรงนี้นะ ซึ่ง modify ตรงนี้เนี่ยก็จะให้เลือกนะครับ ยิ่งเลือกเยอะเนี่ยเราก็ยิ่งได้ของเยอะเนาะนี่ดูตามนี้เลยนะครับ ถ้าเราสามารถเคลียร์ได้เนี่ยก็จะมีของที่ ห้าจุดเจ็ดห้า เลยนะครับ คูณนะเออของได้เยอะขึ้นเนาะซึ่งของเหล่านี้เนี่ยไอ้ Frost Crystal เนี่ยก็จะเอาไปแลกของในดะอ่าแลกของในนี้อีกทีหนึ่งเนาะเท่าที่ดูนะครับ นี่อันนี้เดี๋ยวลองรับอันนี้กันก่อนเนาะนี่แล้วก็มีรับ Daily Login นะครับอ่ะแบบก็มี Battle Pass ด้วยนะ Battle Pass ของ Christmas Event นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตรง อีเวนต์ตรงกล่องครับกล่องนี่ เรามาดูตรงนี้ดีกว่าไอ้ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับพอเราลงอีเวนต์เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็มา craft ตรงนี้ทุกคน โอ้โห ของ craft เพิ่มมาเยอะอยู่นะ เนี่ยก็จะมีกล่องอันนี้เพิ่มมานะครับ นี่เป็นกล่องระดับ godly เลย คือเหมือนคล้ายๆกับไออีเวนต์ขอบคุณพระเจ้าเลยทุกคนเนาะมีทุกระดับเลย มี Fully Winter เอ้ย มีกล่องมีสองสองกล่องแฮะ มี Snow อันนี้ด้วยโอ้โห Snow Winter เออ มีหลายอย่างมากทุกคนแต่เป็นระดับ Godly หมดเลย Shiny Winter ผมว่าน่าจะเป็นกล่องที่ไว้เปิดตัวพวก skin ที่ผมบอกไปเนาะก็ skin พวกนี้นะครับ เพราะว่าใน update log เนี่ยเขาบอกว่ามันอยู่ในกล่องนะอ่ะต่อมาเนี่ยก็จะมีการเพิ่มเลเวลด้วยปะเนี่ยเนี่ยมันมีตัวของอันนี้คล้ายๆกับตัวไก่งวงเลยนะครับ อันนี้เขาบอกว่าจะเพิ่มน่าจริงด้วย จะเพิ่มเลเวลให้กับทุกตัวละครหนึ่งเลเวลหมายความว่ามีสิบเลเวลไหมเท่ากับว่าเลเวลสูงสุดตอนนี้ถ้าเพิ่มได้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณร้อยห้าเลยนะ โอ้ร้อยห้าเลยเหรอ โอเคอยู่นะ โอเค เฮ้ยเขาท่านะครับ กลายเป็นว่าอีเวนต์นี้นี่น่า AFK มากเลยนะเอน่า AFK หลายรหัสมากเลยอะส่วนการเล่นเนี่ย ถ้าเล่นได้กี่คนเดี๋ยวผมขอดูกันนะ โอ้เล่นได้หกคนทุกคน โอ้ชิลเลยนะอ๋อชิลเลยเนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมมา ทำคลิปสอน AFK กันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับอีเวนต์นี้เนาะแล้วก็หาทีมผ่านให้แล้วกันนะครับ แต่จริงๆผมคิดว่าผมเจอทีมผ่านแล้วล่ะเนาะเท่าที่ลองดูดูมานะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Quality of Life ใหม่เนาะในการเล่น หนึ่ง เกมเนี่ยก็จะสามารถเลือกของได้ สาม อย่างเนาะก็น่าจะต้องอยู่ในเกมอีกทีหนึ่งนะครับในการเลือกของเนาะแล้วก็ Bounty ใหม่นะครับ Bounty ใหม่ก็คือการต้อง Evo ตัวละครของอัปเดตนั้นๆ ในการที่จะเอาตัวพวกนี่ตามนี้เลยนะครับเนาะเหมือนเดิมเลยนะครับตรงฟรีเลนนะ ต่อมาก็จะเป็นโค้ดนะครับ โค้ดมีทั้งหมดเนี่ยสี่โค้ดตามนี้เลยทุกคนก็จะได้ สองร้อย reroll ยี่สิบ pearl นะครับ ได้ สิบ reroll lock เนาะแล้วก็ สิบ premium reroll นะครับ หนึ่งพัน Snowflake นะครับเนาะนี่ หนึ่งพัน Snowflake นะห้า Winter Capsule เนาะอ่ะเดี๋ยวผมลองกรอกกันเลยดีกว่า ผมอยากรู้เหมือนกันว่าตัวของแคปซูลเนี่ยมันได้อะไรบ้างนะอ่ะใส่โค้ดแรกครับ ก็ตามนี้เลยเนาะแต่ผมอยากรู้ว่าแคปซูลเนี่ยมันจะมีอะไรข้างในนะ ผมว่ามันต้องเป็นไอ้นี่แน่เลยเซนคูแน่เลยดูทรงแล้วเนี่ยอ่ะอันนี้ก็จะเป็น shard premium เนาะสุดท้ายครับ นี่ได้มาแล้วครับ Snowflake เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวของแคปซูลจะเป็นยังไงบ้างเนาะได้ของกล่อง Snowflake มาด้วยเนาะอันนี้นะครับ อ๋อนี่ไงทุกคน โอ้โห <laughs> เรียบร้อยเลยครับ ตัวละครใหม่หาได้จากแคปซูลนะครับ นี่ แล้วก็ตัว shiny มาอีกแล้ว หวังว่ามันจะออกง่ายกว่าตัวของริมูรุนะ
สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะฟาร์มเกมนี่ครับผมแล้วก็ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทนะครับผมวันนี้นะครับผมขอเสนอนะครับผม UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถช่วยเพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับระบบคลาวด์นะครับมือถือเครื่องหนึ่งเนี่ยสามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมถึงแม้จะปิดโทรศัพท์นะครับผมปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วก็ตามนะครับผมแต่ตัวของ UgPhone เนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับผมซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้นะครับผมกลัวแบตเสื่อมนะครับผมแล้วก็ไม่อยากเปลืองค่าเน็ตเนี่ยครับผม UgPhone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้มากเลยนะครับผมเนาะราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ สิบ บาทนะครับผมเนี่ยส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ เอ็ม วี ไอ พี นะครับผมซึ่งราคานะครับผมแพงกว่าแพ็คปกติเนี่ยแค่ หนึ่ง เท่าเองนะครับผมแต่สเปคเนี่ยจะมีสเปคที่ต่างจากปกติเนี่ยถึง สาม เท่าเลยนะครับผมเนาะก็ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยผมจะแพงนิดเดียวนะครับแต่ใช้ได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่าสะดวกกว่าแน่นอนนะครับผมเนาะใครสนใจเนี่ยดาวน์โหลด UgPhone นะครับสามารถโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม
ทีนี้เรามากดเปิดตัวของไอ้กล่องอันนี้กันดีกว่าอ่านี่ไงจริงด้วยทุกคนก็ตามกล่องเนาะว่ามี skin คล้ายๆกับตัวของอีเวนต์ขอบคุณพระเจ้าเลยนะครับเราก็กด redeem ไปเลยเนาะคือผมอยากให้เขาเปิดได้มากกว่านี้เปิดได้มากกว่า สาม กล่องอะตอนนี้คือเขาเปิดได้แค่ทีละกล่องอะสิบ reroll โอเคนะเนี่ยคือมันสามารถเปิดได้มากกว่านี้ไหมมันเปิดได้แค่ซีสามอยู่เลยอะอยากให้เพิ่ม quality of life ที่มันดีกว่านี้ถ้าผมมีสักหมื่นกล่องผมคงเปิดกันตาแฉะวันนี้ <laughs> อ่ะก็เปิดตัวของแคปซูลด้วยแล้วกันเนาะเผื่อได้ของดี เป็นไปไม่ได้อ่ะห้าอัน <laughs> นั่นไงว่าละ เฮ้ยอ่ะประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับอัปเดตนี้เนาะก็ใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปด้วยนะครับ เจอกันครับผม